สำบายดี สวัสดีค่ะ พี่น้องสองฝั่งไทยลาวแล้วก็คนลาวคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหว่าน มาเอาแนวขี้คร้านไปนอนท่าดอกตื่นสวย พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ที่อ่านครพนมเนาะทุกคนถือว่าไพลินกับมารีเปิดคลิปก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งในคลิปเนาะเฮาก็มาต่อ อี พี สองให้แล้วเนาะทุกคนเพราะว่าคลิปเกิดมีปัญหาหน่อยนึงเนาะไพลินเซฟคลิปไว้ผิดเนาะแล้วก็เลยได้เอาคลิปมาตัดใหม่หัวคลิปนี้ก็คือว่าได้เอามาเฮ็ดใหม่เนาะทุกคนอ่ะเป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศนำกันนะว่าสิเป็นจังใดเนาะทุกคนไปเบิ่งนำกันเลย
ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในตัวพระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐของไพลินเลยก็ว่าได้เนาะ ไพลินก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจหลายคนนี่ก็คือหลายแรงเบิ่ง <laughs> แต่แบบโอ้ทุกคนโคตรหลายเลยเนาะทุกคนย่างอ้อมซื้อดอกไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อ่าเอื้อยดาวเป็นคนซื้อดอกไม้ให้เนาะแล้วก็สิย่างอ้อมสามรอบย่างอ้อมพระธาตุสามรอบย่างไปคนหลายบางบ่อนก็คนก็บ่มีเนาะบางช่วงหั้นนะแล้วก็บางช่วงก็สิมีอยู่ในพระตัวพระธาตุนี้ก็สิมีอ่าถวายผ้าไตรเนาะทุกคนแล้วก็หมอนแต่เรางบน้อยเนาะก็คืออ่าซื้อดอกไม้มาย่างอ้อมพระธาตุเลาะเนาะทุกคนแล้วก็มาขอพรตามใจศรัทธาของเราเองเนาะทุกคนนี่คนหลายแรงมุมสูงแฮ่งเห็นแต่หัวคนเนาะทุกคนแบบตื่นเต้นดีใจเนาะอากาศแบบเว้าจนบ่ออกเสียงจนสั่นหมดแล้วเนาะทุกคนคนหลายแรงแบบอื้อไพลินบ่เคยเห็นคนหลายปานนี้นี่ทุกคนยิ้มใส่กล้องไปอีกหนึ่งแมป <laughs> ตื่นเต้นแรงแบบจนยิ้มพู้นแหละเนาะแบบสวยงามแรงอยู่ในตัวพระธาตุนี่ถือว่าคือไพลินเว้าเนาะเป็นจุดแรกจุดทำอิฐของไพลินที่ได้มาเนาะทุกคนคลิปหน้าคลิปต่อไปไพลินสิไปไสก็อย่าลืมติดตามไพลินแหน่เด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไพลินเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อมาต่อที่คลิปตัวพระธาตุเราเนาะทุกคนแบบคนหลายอีหลีอีหลอเลยแบบสุดยอดอะสุดยอดนี่ <laughs> ไอ้ดาวคนงามยิ้มใส่กล้องไปแล้วหนึ่งนี่มานำกันสองน้องเอื้อยย่างได้ประมาณสองสามรอบแล้วเนาะทุกคนย่างไปได้โอ้ยเว้าผิดแล้วย่างไปได้ประมาณสองรอบเนาะรอบที่สามกำลังสิเข้าแล้วนี่ย่างไปก็โอ้คนหลายแรงเนาะก็มีหลายบ่อนเนาะนี่คนหล่อเราเข้ากล้องมาแล้ว <laughs> ย่างนำกันสามคนเรียนกันเลยเนาะลุงล่าหั้นบ่เห็นแล้วเนาะทุกคนนำตัวยากยากเนาะลุงล่านะคนดังแน่ <laughs> คนดังนี่จึงนำตัวยากเด้อทุกคนแบบซอกกันอยู่หั้นแหละเนาะผู้อ่าเอื้อยเจี๊ยบเข้ามาก่อนก็บ่เห็นกันเนาะซอกกันอยู่หั้นแหละแบบอืมทุกคน แบบซอกกัน ทีแรกเข้ามากะซอกอ้ายเอเนาะ ซอกอ้ายเอ อ่า เข้ามานำกันกะสองเอื้อยก็คือไพลินแล้วก็ตัวเอื้อยดาวเนาะทุกคนก็ย่างอ้อมพระธาตุ พอดีอ้ายเอย่างเข้ามาบัดนี้บ่เห็นลุงหล้าเนาะ ลุงหล้าหนีเที่ยวส้มกับเราหนีเที่ยวอีหลีไปคนเดียวเลย <laughs> นี่ทุกคน โอ้ย ก็มีคณะดนตรีเนาะทุกคน คณะดนตรีบ่ไพลินก็บ่รู้คือกันว่าคณะหยังเนาะทุกคน เพิ่นก็มาเล่นอยู่ในตัวพระธาตุเนาะ มาเล่น เพิ่นก็เล่นอยู่ในตัวพระธาตุนี้เป็นระนาดแล้วก็มีกลองมีอิหยังหลายอย่างเนาะไพลินก็บ่รู้ดอกบ่รู้เรื่องนี้เนาะทุกคน เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐเลยเนาะที่ว่าเห็นแบบนี้มานี่อ้ายเอื้อยเพิ่นก็ตีโชว์นี่ สุดยอดไพลินก็เพิ่งเคยเห็นเลยว่า เคยเห็นเป็นครั้งทำอิฐครั้งแรกเลยเนาะทุกคนนี่อยู่ในโตของพระธาตุอยู่อ่าคนนี่ก็คือหลายแรงเนาะเพิ่นก็เอาเงินมาใส่ตู้ให้เนาะทุกคนเพิ่นก็มาเล่นแบบนี้เนาะถือว่าไพลินบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะเบิ่งนำกันเด้อทุกคน ไผรู้ว่าแม่นหยังก็สามารถคอมเมนต์มาบอกไพลินได้เพราะว่าไพลินบ่รู้อีหลีเนาะทุกคน อืมตีนี่ก็มีแต่คนหล่อๆงามๆแบบโอ้ทุกคนแบบไพลินว่าสิโอ้มีแต่คนงามๆลิ้นก็ม่วนอีกเนาะทุกคน นี่เบิ่งนำกันเดี๋ยวให้เบิ่งเนาะนี่ไพลินก็อ่านบ่ออกดอกเนาะทุกคน <laughs> ว่ามันแม่นเขียนว่าหยังเนาะทุกคนก็พอสิเดาได้อยู่หน่อยหนึ่งบางตัวที่อ่านได้ก็ได้เนาะบางตัวก็อ่านบ่ได้เพราะว่าไพลินเป็นคนลาวแล้วก็อ่านตัวไทยบางตัวได้แล้วก็บางตัวก็บ่ได้เนาะทุกคนนี่ นี่ก็เอาเงินหยอดลงไป <laughs> ไอ้เอาเงินหยอดลงไปใส่ให้อ่าอ้ายเอื้อยเพิ่นเนาะเพื่อเป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะให้แก่เอื้อยอ้ายเพิ่นที่มาตีฆ้องตีกลองตีระนาดนี่เนาะทุกคนถือว่าครั้งแรกครั้งทำอิฐนี่โชว์ฝีมือไปแล้วนี่ทุกคน สุดยอดแรงงามอีหลีงามคักอยู่ที่โตนครพนมเลยเนาะทุกคนถือว่ามาครั้งแรกครั้งทำอิฐก็ตื่นเต้นดีใจเนาะคลิปนี้ก็ถือว่าขอบอกขอบใจอ้ายเอเอื้อยดาวแล้วก็ลุงหล้าหนีเที่ยวแต่ลุงหล้าบ่เห็นอยู่ในคลิป <laughs> เนาะทุกคนหาตัวยากแรงลุงหล้านะทุกคนอ่าก็ขอบใจเอื้อยเจี๊ยบเด้อที่พาไปหาพวกอ้ายเอเอื้อยดาวแล้วก็ขอบใจเอื้อยเอเอื้อยดาวที่พามาอ่าบุญนมัสการพระธาตุพนมเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐของไพลินเลยเนาะทุกคน นี่ย่างแล้วเราก็สิเอาดอกไม้มาวางไว้เนาะ ที่ว่าไปเบิ่งเพิ่นตีระนาดตีหยังมาแล้วเราก็สิเอาดอกไม้มา
ยืนประนมมือก่อนสาธุ
วางไว้เนาะทุกคนคือเอาไปไหว้ตัวพระธาตุพนมน่ะย่างครบไปแล้วเนาะสามรอบ
อธิษฐาน อธิษฐานก่อน แล้วก็เอาไปดอกไม้ไปวาง อธิษฐาน
ย่างเวียนกันประมาณสามรอบแล้วก็มากราบ
อธิษฐานขอพรแล้วก็ดอกไม้ไปวางนะ ครับ
อ่า บูชาเนาะ ก็สิให้อ้ายเอเอาไปวางลงก่อน เพราะว่าสิให้อ้ายเอจับกล้องให้เดะนี่ทุกคน ให้อ้ายเอเป็น อ่า ตากล้องให้ นี่คนคือแบบหลายแรงแบบ ชุลมุน อ้ายเอเพิ่นก็ได้ อ่า มาวางก่อนเนาะ มาวางขอพรก่อน แล้วก็ไพลินแล้วก็เอื้อยดาวก็สิได้ขอพรตามหลังเนาะทุกคน นี่ตัวพระธาตุพนมสูงแล้วก็งามแรงเนาะ นี
ตะวัน่ถ่ายถ่ายให้เอื้อยนะ
โอ้สุดยอดเหลียวขึ้นไปเทื่อใดก็นี่ ยังเจรจากับตะวันผู้โตอยู่เนาะทุกคน สิให้ตะวันจับกล้องให้ อ้ายเอก็จับกล้องเนาะทุกคน เดี๋ยวให้อ้ายเอจับกล้องให้เนาะ จับกล้องแล้วเราก็นบขอพรเนาะทุกคน ขอพรนำกันเนาะทุกคน อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อทุกคน ไผบ่ได้มาก็เดี๋ยวไพลินก็สิขอเป็นตัวแทนนำเที่ยวให้ก่อนเนาะคลิปนี้แล้ว อ่า ไผที่อยากมาก็สามารถมาได้เด้อทุกคนเด้อ
คนดังอยู่ทางหลัง <laughs> ทุกคนแบบตื่นเต้นดีใจ
ได้มาพ้อคนดังของสปปลาวอีกคนหนึ่งครับน้องนาพาทัวร์
สบายดี โดย
เป็นจังไดเนาะคือได้มาทางพี่
อ่า แม่อยากมา ก็เลยว่า เออ ตัวเองก็บ่เคยมาแหน่ แม่ชวนก็เลย
ครับผม
ได้ถือโอกาสได้มา ก็ได้เห็น ก็ได้มาฮอดจบเจือท่านผู้ชม
ครับผม
อา
ก็เป็นจังวาสนาเบ้าเอครับที่ได้มาพบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะเอาสันบัตรนี่กะแสน้องนาเพิ่นไปสักการะบูชาองค์พระธาตุขอให้ได้บุญหลายๆเด้อ
แม่นเป็นจั่งวาสนา สาธุ
ครับผม
อ้ายเอคือกันเด้อทุกคนเด้อโดย
ครับขอบคุณครับขอบพระคุณน้องนาหลายๆเด้อ
โดย
ป๊าทุกคนได้เจอคนดังประเทศลาว เอื้อยนางพาทัวร์ตัวจริงเพิ่นนะทุกคน น่ารักแรงแล้วก็ตาแพงอีหลีเนาะทุกคน เขิน ไพลินเขินเอื้อยเพิ่น ออกมาหน้าพระธาตุพนมก็สิมี อ่า เพิ่นขายนกเนาะ ไพลินแล้วก็เอื้อยดาวก็สิซื้อนกมาปล่อยเนาะทุกคน เพื่อเฮ็ดบุญ อ่า ปล่อยสัตว์เนาะทุกคนนี่ เพิ่นผู้ขายนี่ก็คือแบบพิการเนาะทุกคน
ครับพี่น้องครับ แม้กระทั่งผู้ที่เพิ่นขาย
ตามที่เห็นในคลิปเลยก็
เป็นกับผู้พิการครับพี่น้องครับเป็นตาอีโตนพี่น้องเราก็เลยต้องซอยอุดหนุนเพิ่น
ถือว่าเป็นการอุดหนุนให้แก่เพิ่น บ่อนอื่นก็ขายหลายอยู่แต่อยากอุดหนุนให้เพิ่นเนาะ
เพื่อที่จะได้เป็นค่ากับข้าวครับพี่น้องครับ
สองตัวร้อยหนึ่งเนาะทุกคน ก็สิปล่อยกับเอื้อยดาวสองคนเนาะทุกคนนี่ อ่า ถือว่าเป็นการช่วยเพิ่นเนาะ เป็นค่ากับข้าวกับน้ำให้กับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็มานั่งขาย อู้ ทุกคน มาเราก็สิไปปล่อยนกกันเลยเนาะ บ่ต้องโฟกัสใส่เกิบไพลินเด้อทุกคน เกิบอีแต๊ะ <laughs> ลุงหล้าเนาะ
อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
ไพลินเฮ็ดเกิบขาดบ่แม่นหยังเนาะทุกคน เดี๋ยวสิไปหาซื้อเกิบใหม่อยู่ปล่อยนกก่อนเนาะ อธิษฐานขอพรแล้วก็ปล่อยออกเนาะทุกคน นัดบ่ตรงกัน
อ่ะหนึ่งสองสามไปเลย
<laughs> เอื้อยดาวบอกว่าบ่ฟ้าวปล่อยไพลินก็สิปล่อยก่อนแล้วเนาะนี่ ไปแล้วทุกคนแนมนำ อ้าวไสน้อไปแล้วนี่ปล่อยแล้วก็ยิ้มไปพร้อมในตัวเลย เอากงไปส่งเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะทุกคนแล้วก็สิไปหาเลาะซื้อเกิบเพราะว่า
ไปไปเล่นไป ครับพี่น้องครับว่าตอนนี้กลับมาฮอดร้านซื้อเกิบห้องไพลินแล้วเดี๋ยวไปหาเบิ่งเกิบแต่ครับพี่น้องครับน้องเบิ่นเห็นเกิบขาด ใส่ไพลินเอาคู่ใด <laughs> นี่ครับพี่น้องครับได้ยืมเกิบไอ้ล่าใส่ <laughs> คู่ละคู่ละน้อยน้องไพลิน อันนี้คู่ละร้อยนี่อันนั้นตามป้ายนะคู่ละร้อยอันนี้ก็คู่ละร้อย แต่ว่ามันเป็นเกิบมือสองเด้น้องไพลินเอาอยู่บ่
โดยโดย
ทางไหนทางไหนพุ่นร้อยห้าสิบมือแรก
การแสดงธรรมใน เวลาประมาณ
เอาแบบนั้นบ่เออก็งามอยู่
พระธรรมราชานุวัฒน์เจ้าคณะภาคสิบเจ้าอาวาสวัดโพธิ
ครับผม ได้เกิบแล้วบัดนี่
กรุงเทพมหานครจะเป็นองค์แสดงธรรม
เอาครับพี่น้องสั่นกะสิให้น้องไพลินเพิ่นซื้อเกิบได้เกิบแล้วก็จะเดินทางไปขึ้นรถเนาะเพราะว่าฝนสิตกครับพี่น้องครับฝุ่นครับ ฝนสิตกครับ มันก็ สิไปออกไปลำบากเนาะเอาใจน้องเพิ่นซื้อเกิบแล้วก็จะออกไปไปหารถอยู่ลานจอด แล้วก็จะออกเดินทางไปทางเตางอย แต่ว่าสิไปหารีสอร์ทพักก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวไว้ให้พี่น้องติดตามเส้นทางการเดินทางของบ่าวเอกสังคมกับน้องดาว และก็น้องไพลินว่าสิพากันไปใส่เนาะครับเนาะกับลุงหลานหนีเที่ยวกับเพื่อนเจี๊ยบครับผม
หลังจากที่เราไปไหว้พระธาตุพนมมาแล้วเป็นที่เยี่ยมฮ้อยคลิปนี้ก็ถือว่าไพลินก็เกิดมีอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามัน ไพลินเฮ็ดคลิปเสียนั่นแหละเนาะทุกคนไปเจอกับอ่าเอื้อยนาพาทัวร์ก็เป็นครั้งแรกของไพลินที่ได้เจอกับเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นน่าฮักตาแพงแฮงเนาะทุกคนแล้วก็เป็นโอกาสดีที่ได้ไปไหว้อ่านมัสการพระธาตุพนมเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐที่ไพลินได้ไปเนาะทุกคนอ่ะก็ดีใจหลายเนาะแล้วก็ขอบอกขอบใจไอเอกับเอื้อยดาวเนาะที่เสียสละเวลาพาไพลินไปบอนดีๆ หรือว่าบอนงามๆเนาะกับแปลกหูแปลกตาใหม่เลยเนาะทุกคนถือว่า เป็นโอกาสดีของไพลินเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าไพลินก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไพลินเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะ